อ่ะ สวัสดีค่ะ มาดูคลิปกันต่อ มาดูกันต่อเลย โอ้ย ไม่ได้เปิดพัดลม ร้อน นี่เลยค่ะ องค์นี้เป็น เดี๋ยวเพิ่มความสว่างนิดสิ น่าจะแสงไม่พอ อ่ะ พระศิวลีนะคะ พระศิวลีด้านหลัง เป็นพระสมเด็จ ด้านหน้า นี่เลย อ่ะ กล้องซูมหน่อย กล้อง ขอหน่อย นี่เลยค่ะ สวยๆ อันนี้พระแท้นะคะ ออกจากวัดโฆสิตาราม ปีสองห้าหกหก ศิษย์กตัญญู อ่ะ ข้างบน นะคะ ผงน้ำมันค่ะ สีออกจะเป็นสีไข่ ด้านหลังพระศิวลี กล้องไม่ชัด กล้องส่องไม่ชัดนะคะ จะต้องไปไปเปลี่ยนใหม่ก่อน ตอนนี้โฟกัสให้ อ่ะ ตัวเลข อ่ะ ตัวเลขนะคะ ดูให้ชัดๆก่อน อ่ะ อันนี้ อ่ะ กล้องไม่ซูม นี่เลยค่ะ หกห้า สอง เป็นเลขหนึ่งเลขศูนย์เนาะปริศนาอีกแล้ว หกห้าสองหนึ่งหรือหกห้าสองศูนย์นี่ โคสลา อ่ะ นี่นะคะ สวยๆ มีรอยกดรอยพิมพ์ มีเม็ดแร่นะคะ นี่เลย อ่ะ ดูไป มีเม็ดแร่ อืม แต่น่าจะไม่มีเส้นเกษา เพราะว่าไม่มี ไม่เห็นเส้นเกษาองค์นี้ไม่มีเส้นเกษา มีเม็ดแร่ มีมวลสารนะคะ ด้านข้าง โฟกัสอย่าง อ่า โฟกัสแหละ ด้านข้าง ก็มีเม็ดแร่ เม็ดแร่เต็มองค์ค่ะ ตรงนี้ สวยงาม ด้านหลังก็เป็นพระศิวลี อ่ะ เรากล้องโฟกัสนี่เลย นี่ค่ะ มีมียัน มีอักขระ มีมวลสารเต็มเลย นี่เลย สวยงามมาก ยามคมชัด เม็ด มวลสาร น่าเก็บ รุ่นนี้น่าเก็บมาก รุ่นนี้น่าเก็บไว้ แล้วก็เอาไปเลี่ยม หุ้มจีวรเลี่ยมขึ้นคอ